ค่ะสำหรับผู้ถือผู้ถือป้ายฟ้อนละครนะคะ นางสาวหทัยรัตน์ศรีบัวน้องอ้นนะคะ นางสาว ณัฐธัญญาภูสาหัสนะคะ น้องอ้นค่ะ
ครับผมสำหรับการฟ้อนกองตุ้มนะครับของหมู่ที่สองนะครับ จะได้เรียกเสียงเฮฮาจากพี่น้องนะครับอ่ากองตุ้มมาเลยนะครับผม ช่วงแรกนะครับกองตุ้มจากหนุ่มรอนะครับผมพี่โรดของเรานะครับไอโรดรอรอเด้อมาดีมาแล้วพาพี่น้องฟ้อนกองตุ้มมาแล้ว มวลซืนโฮเซลครับพี่น้อง ครับผมสำหรับฟ้อนกองตุ้มของเรานะครับผมในการแต่งกายนะครับผมก็ มีผ้าหางกระรอกนะครับผมที่ใช้เป็นผ้าไหมแพรวาในการ ในการใช้ผ้าหางกระรอกนะครับผม
ใช่ค่ะมี
มัดขึ้น
เป็นพาสโลงนะคะ
มัดขึ้นเป็นผ้าสโลง นะครับแล้วก็ผ้าแพรวานะครับที่ใช้ไขว้นะครับสองผืนแล้วก็ผ้ามัดเอวนะครับหมวกนะครับใช้เป็นหมวกแล้วก็ผ้าแพรมนนะครับ
ใช่ ค่ะ
ปกหัวนะครับอ้าวบาดเอ
ค่ะ มีกลวยมือนะคะ แล้วก็มี เอ่อ
ขา
มีขา มีกำไลแขน
กำลังขากำไลแขนนะครับ เฮ้เฮ้ ขอเสียงปรบมือให้กับฟ้อนกองตุ้มหมู่ที่สองด้วยครับ
ค่ะสำหรับเพื่อ เพื่อการชมที่
ครับผมสำหรับการฟ้อนละครที่ทุกท่านได้เห็นในขณะนี้นะครับเป็นการฟ้อนที่อ่อนช้อยงดงามนะครับในเครื่องประดับนะครับจะสวมชุดนะครับเป็นสีขาวนะครับมีหมวกปกด้วยผ้าแพรมนผืนใหญ่นะครับใช้มือสิบสองในการทออุปกรณ์ในการใช้นะครับดังป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กนะครับผมเป็นกำไลแขนและกำไลขานะครับ เครื่องประดับอีกชิ้นนะครับก็คือฟ้อนเล็บมือนางนะครับเป็นเล็บ
ค่ะเป็นกลวยมือนะคะ
อ่าใช่ครับผม
แล้วก็มีกระดิ่งคาดเอวด้วยนะคะ แน่นอนว่าท่านจะได้ยินเสียงกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งเวลานางรำฟ้อนโยกย้ายไปนะคะ
กงกริ้งนะครับใช่ครับ
ขอความร่วมมือกับท่านผู้ชมนะคะที่เกาะติด คณะฟ้อนรำนะคะ ติดข้างๆเวทีนะคะก็กรุณาถอยหลังมาประมาณสักหนึ่งเก้าสองเก้านะคะ เพื่อความเป็นระเบียบนะคะ แล้วก็
เพื่อความสวยงาม
ความสวยงามของกระบวนนะ คะ
ครับผม
เอ้ยแต่สะอ่อนดิค่ะ
นี่ อ่อนช้อยงดงามนะครับสวยงามมากเลยนะครับเวลาการฟ้อนนะครับผมนางรำทุกท่านนะครับยกขาขึ้นพร้อมเด้
ค่ะ ค่ะ ค่ะทกขาเฮ้ยทกขาทก
เป็น โถขา
ค่ะ
โถขาขึ้นสูงๆพร้อมนี่คือเอกลักษณ์นะครับ
คุณแม่นกยูงนะคะเป็นผู้นำในการฟ้อนรำครั้งนี้นะคะจะเป็นสตาร์เลย
อ่า แม่นกยูงนะครับแล้วก็น้ากองนะครับน้าบุญกองนะครับสวยงามมากเลยกับแม่นกยูงนะครับ หัวขบวนเลยนะครับ นี่ สังเกตมือนะครับเวลาฟ้อนนะครับจะกางมือออกสุดมือเลยแล้วก็จะม้วนกลับหลังนะครับตีตลบกลับมาฟ้อนด้านหน้าตีเกลียวหมุนหน้าหมุนหลังงามอ่อนช้อยลงไปครับประเดี๋ยว
ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะเป็นเอกลักษณ์ของการฟ้อนละครผู้ไทยบ้านโพนนะคะ
ซึ่งก็เป็นขบวนสุดท้ายนะครับผมที่เข้าสู่สายตาพี่น้องนะครับในขณะนี้นะครับเป็นขบวนของหมู่ที่สอง นะครับในการฟ้อนละครนะครับอย่างที่กล่าวให้ทราบตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าหนึ่งชุดการฟ้อนละครนะครับมีค่ามากกว่า สามหมื่น บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมแพรวานะครับผ้าแพรมูลหมวกนะครับหรือว่าจะเป็นผ้าหางกระรอกนะครับทั้งชุดนี้นะครับประเมินอยู่ที่ชุดละ สามหมื่น บาทนะครับเป็นอย่างต่ำนะครับ เช่ เฮ้เฮ้เฮ้ ป้าสะอ่อนแอวแม่บ้านหมูสองเด้บาทเด้เพื่อพ่อเทนอบาทเด้ เฮ้เฮ้ เอาสาวเอาเบ้สาวเอาสาวเอาเด้อ เฮ้เฮ้ อ้าวหมุนอีกหนึ่งรอบ นี่ โอ้ยสะอ่อนแอวเพิ่นสะมาอ่อนสะมาหวานไถเนาะบาดเดี๋ยวเห็นแต่ไหนเอาเนาะคุณนะทบขาขึ้นสูงสูงเจ้าสะอ่อนว่าปวดขาบ่เนาะนั่นแหละ สุดยอดเลยนะครับสุดยอดเลย นะครับในที่นี้นะครับทั้งหมดสี่สิบชีวิตด้วยกันนะครับผมที่กำลังแสดงนะครับการฟ้อนละครให้พี่น้องได้ชมอยู่ในขณะนี้นะครับ เอกลักษณ์สีสันผ้าไหมแพรวานะครับที่ทุกท่านได้เห็นนะครับเป็นเอกลักษณ์ของการฟ้อนละครไม่ว่าจะเป็นท่วงท่าลีลา นะครับซึ่งแตกต่างจากการฟ้อนผู้ไทยนะครับแตกต่าง นะครับซึ่งการฟ้อนละครของเรานะครับเป็นการยกมือยกแขนนะครับสายเอว ที่เห็นได้ชัดนะครับก็คือการยกมือเป็นจังหวะนะครับแล้วก็การยกขาเป็นจังหวะนะครับ เชเฮ้เฮ้ นี่ ครับผมซึ่งในช่วงนี้นะครับผมขออนุญาตต้อนรับนะครับผมท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับท่านไข่มุกเฉลิมขวัญหล่อตระกูลครับ ท่านนายกในดวงใจของพวกเราทุกคนนะครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับผมท่านไข่มุกเฉลิมขวัญหล่อตระกูล
วันนี้ท่านก็มาด้วยชุด ผ้าคามนะคะ
นี่ก็คือการฟ้อนละครนะครับที่ทุกท่านนะครับได้ ยนโฉมของนางรำทุกท่าน สี่สิบ ท่าน สี่สิบ ชีวิตในวันนี้นะครับ ท่วงท่าลีลาในการฟ้อนนะครับอ่อนช้อยงดงามนะครับอีเมลระวังสินเฮียในเด้อนั่นแม่เป็นตะคองร่มเถอะเนาะบาทนี่ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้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  เฮ้เฮ้เฮ้
จังหวะของทุ่งทำนองก็สนุกสนานนะคะนางรำก็มีความสวยสดงดงามสดใสนะคะในการฟ้อนรำนะคะ
มาบริยาเฮ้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  มาบนน้ำกอบตุ้มครับพี่น้อง
ป้ายกองตุ้มนะคะนางสาวสายฝนบุษบุตรนะคะ
เฮ้ เฮ้ เฮ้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  เฮ้เฮ้ ครับผมเชิญครับเชิญน้องท่านนายกครับผมเชิญสนุกเต้นน้ำกันเลยครับเด้อเชิญมวนน้ำกันนะครับเชิญท่านพี่น้องเด้อ ท่านกรรมการเอาละเด้อวันนี้ข้างหลังเอาแล้ว
เชิญท่านแขกผู้มีเกียรติบนเวทีนะคะร่วมสนุกได้นะคะ
ร่วมสนุกด้วยกันนะครับขบวนสุดท้ายครั
จะเป็นขบวนสุดท้ายแล้วนะคะ
บ เฮ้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 พี่น้องอย่าเฝ้าไปหลายอย่าเฝ้าไปหลายสักก้าวเด้ เฮ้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  เออเออเออ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เอ๊ะบาทนี่ หมดรอบครับผมเชิญครับเชิญนั่งลงครับผม